วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Enhance Ceramic Pro เชียงใหม่ ฟิล์มลามิน่ากับ EVme สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงดาวเตรียมตัวจะขับไปกรุงเทพนะครับกับ Leapmotor ซี สิบ เอ่อผมไม่มีโอกาสขับ บี สิบ นะครับขับเหมือนคนเฒ่า แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็คันนี้มันมีแบตเตอรี่ใหญ่กว่า บี สิบ นะครับ แต่ว่ามันใช้ไฟมากกว่า ก็คงจะพอๆกับ บี สิบ มั้งครับ แล้วก็ผมก็ได้ชาร์จรถถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เตรียมตัวจะไปแล้ว ภายในก็เป็นอย่างนี้นะ เย่ที่มันช้าหน่อยเพราะว่าเราได้ไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็ไม่ได้ test อะไรอย่างอย่างอื่น แต่ว่าก็เลยจะ test ตัวมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่เราเริ่มใช่ว่าเราเริ่มสายนะวันนี้ครับ ตั้งบ่ายโมงปกติเราจะเริ่มสักสิบโมงเช้านะครับ แต่ว่าก็คงจะดีมั้งเพราะว่าแดดมันส่องแรงหน่อยแล้วมันไม่มีฟิล์มนะครับ ก็เหมือนกับแปลว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงตะวันก็จะเริ่มไม่ค่อยแรงแล้วก็จะเริ่มตกนะครับ โอเค รถมันคำนวณว่าเราขับได้ สามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตร เอ๊ะเราจะดูนะ มันจะเป็น ห้าร้อยกิโลเมตรไหม โอเคปะไปแอลปะแล้วก็หมุนทุกทีนะครับ เราก็จะแวะไปล้างรถนะครับ เราต้อง A B C always be cleaning อันนี้เขาล้างกับมือนะครับ แปดสิบ บาทนะที่เชียงดาว นี่เนี่ยมันมี หกสิบ บาทนะที่เชียงใหม่นะครับ โอเค ก็ดีจะได้สะอาดหน่อย เพราะเราก็ได้ไปจากกรุงเทพไปพัทยาแล้วก็ปิกมานี่ <laughs> รถมันเปื้อนหน่อยนะครับตอนนี้เราผ่านเชียงใหม่นะครับ อยู่แถวลำพูนนะครับ แล้วก็เราก็ขับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เหมือนคนเฒ่านะ เป็น เจ็ดสิบแปด จี พี เอส speed นะครับ วันนี้เราใช้ไฟแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ดูนี่นี่มันใหญ่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ว้าว simply amazing เราก็ใช้เอ่อ seat ventilation นะสบายดีนะครับ เพราะแดดมันส่องใส่หน้าเนี่ยว่าส่องมันทางโน้นนะครับ ก็ขับสบายดีเอ่อ แอล ซี ซี มีปัญหา work ถนนนี้นะ ไม่รู้ เอออ๋อ ก็เมื่อกี้นี่เส้นมันไม่ค่อยชัด โอเค ตอนนี้มัน work ดีกว่า โอเค ก็ดีมั้ง <laughs> เออ แล้วก็ เออ เออ จะต้องขับเลนไหนเนี่ย เพราะว่าเลนซ้ายไม่มีใครใช้นะนะ คนที่นี่มันกลัวเลนซ้ายนะครับ มันจะแช่เลนขวากับเลนกลางนะครับ <laughs> Thailand only <laughs> โอเค ข้างนอกนี่ก็อุ่นสบายดี สิบเก้าองศานะครับ อ๋อเราจะต้องขับไปกรุงเทพนี่อีกสามรอบ เอ้ยนี่มันเป็นสี่รอบ เออ ไม่นะไม่นะสี่รอบ เออ พรุ่งนี้เย็น พรุ่งนี้กลางคืนจะขับโดเรมอนไปกรุงเทพ <laughs> แล้วก็มี เอ่อ Model สาม กับ Model Y นะครับ กว่าจะกลับไปนอร์เวย์นะ อีกสามอาทิตย์นะครับ โอเค pit stop นะครับ ที่ลำปางนะปตทนะ ร้อยยี่สิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว เรายังเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปลว่า ห้าร้อย กิโลเมตร น่าจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะให้ดูนะเกียดออกไปถ่ายนะครับเนี่ยเนี่ยนะ charger ก็ว่างนะครับ ทั้งสองอันเลยนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะไปซื้ออย่างกินอ๋อโอเค five star chicken อ่ะ โอเค ที่มันตลกนะครับคือปตทนี่ครับ มีเอ่อที่ห้องน้ำมันนะมี urinal โคตรหลายอันนะครับ แต่ว่ามีที่ชาร์จไม่กี่อันนะ พี ที ที เขาจะต้องเพิ่มให้มันมีที่ชาร์จเท่ากับ <laughs> ห้องน้ำของผู้ชายนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องการที่ฉี่ตั้งหลายอันก็ได้มั้ง โอเค วันนี้เราจะกินดีนะครับ มีไก่นี่นะครับ มีข้าวเหนียว แล้วก็ coconut water แล้วก็อย่าลืม เอ บี ซี นะครับ always banana cake ตอนนี้เราใกล้จะถึงตากนะครับ ตะวันกำลังจะตกนะครับ เราก็มาถึงนี่ late นะวันนี้เพราะเราเริ่ม late นะครับ แต่วันนี้นะครับ เราใช้ไฟ ร้อยยี่สิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตรก็ดีนะครับ อืมเอ่อแต่ว่าใช้ดูอะไรอย่างนะคันนี้นะ ตอนมันต้องการเบรกถ้าเราใช้เอ่อเอ่อ adaptive cruise control นะครับ ถ้ามันเป็นแบบเบรกในโค้ง หรือว่าตอนลงดอยแล้วก็มันก็ต้อง control ความเร็วนะครับ มันจะไม่ regen นะครับ เนี่ยมันจะเป็นศูนย์กิโลวัตต์ มันจะใช้เบรก เบรกนะครับ <laughs> ก็แปลว่า มันมีพลังที่มันหายไปตั้งเยอะนะครับ เพราะว่านั้นเนี่ยเอ่อแล้วมันก็จะมันก็จะเบรกบ่อยนะครับ ถ้ามันมีถนนโค้งนิดหน่อย ไม่ได้โค้งเยอะแล้วโค้งนิดหน่อยมันก็เบรกแล้วครับขี้กลัวขนาดนั้นคันนี้นะครับ ขับเหมือนคนเฒ่าแล้วนะ เอ่อ แล้วก็ตอนกลางวันตอนแดดส่องใส่หน้าไม่ได้ส่องใส่แบบตรงมันเป็นสักบ่ายสองนะครับเอ่อ lane assist ไม่ work เพราะว่ามันไม่เห็นเส้นทาง ผมก็ยังเห็นเส้นทางชัดดีนะครับ แต่ว่ารถมันก็ ไม่ work หลายครั้งแล้วนะครับ อันนี้มันก็เตือนด้วยโอ้ก็ แต่ว่าผมก็ได้คำนวณนะครับว่า ระยะทางที่มันโชว์เนี่ยมันมันควรจะผิดตั้ง สามเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะไม่จริงเราขับไปมากกว่านี้ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เอ่อเช็คอีกอย่างนะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วผมก็ได้คำนวณแล้วนะว่า คันนี้มันอาจจะมีน้อยกว่าเอ่อ หกสิบ กิโลวัตต์ hour นะ net capacity ตอนนี้มันน้อยมากนะครับ น้อยกว่า บี สิบ นะครับ ที่มีแบตเตอรี่เล็กกว่า อันนี้เป็น หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์ hour แล้วก็เรามีน้อยกว่า หกสิบ กิโลวัตต์ hour อี โอเคเดี๋ยวต้อง test เราต้องวัดอีกทีหนึ่งตอนแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ โอเคตอนนี้ test จบแล้วครับ สี่ร้อยห้าสิบจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร รถมันยังเหลืออีก สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะขับเอ่อต่ำให้แบตเตอรี่มันต่ำไปที่เมืองไทยนะครับ โอเค เก้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะคำนวณแล้วทุกอย่าง แล้วเราเริ่มชาร์จก่อน ผมก็จะ ลองชาร์จแล้วก็ test ดูได้ว่ามันมี กี่กิโลวัตต์ hour นะครับ net capacity นะ โอเค ตรงนี้เรากำลังชาร์จนะครับ รับ แปดสิบสาม กิโลวัตต์ อันนี้มันควรจะเป็นเร็วสุดนะสำหรับคันนี้นะครับ มันชาร์จแบบครึ่งของเอ่อ บี สิบ แล้วนะครับ <laughs> เอ่อแล้วก็คันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็หาว่ามันไม่โชว์อะไรนะว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนที่มันโชว์นะครับ มันอยู่ที่นี่แต่มันมันตัวหนังสือมันเล็กมากนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันโชว์กระแสกับโวลต์นะมันเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมได้คำนวณนะครับ แล้วก็เรามี หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับเอ่ออันนี้มันน้อยกว่าเอ่อ บี สิบ นะครับ บี สิบ นี่มี หกสิบเอ็ดจุดหก นะ แต่ว่า บี สิบ นี่มันเป็น หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour gross capacity และคันนี้มันเป็น ซี สิบ นี่เป็น หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์ hour ผมก็ไม่รู้ทำไมมันมันได้น้อยขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็น top spec นะครับของ ซี สิบ นะ แล้วก็เราก็ได้คำนวณแล้วนะว่าคันนี้มันจะวิ่งได้สัก ห้าร้อยสี่ กิโลเมตร แล้วก็ตอนผม test range test กับ ซี สิบ บี สิบ นะครับเอ่อผมก็เอ่อพบเจอว่าเอ่อคันนี้อ่ะ ซี สิบ มันควรจะใช้ประมาณ สิบห้า วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรเอ่อมากกว่า บี สิบ ก็ถ้าเราขับเหมือนคนเท่ากับ บี สิบ นะครับ เราก็จะใช้ไฟแค่ ร้อยหก วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร แล้วก็วิ่งได้ตั้ง ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเลยครับ โอเค ผมไม่ได้ test แต่ว่าผมก็กะแล้วว่าคำนวณเป๊ะมากเลยนะว่าถ้าเรามีโอกาส test บี สิบ นะ Sunday Drive มันก็จะเป็นขนาดนั้นนะครับ ผมจะใส่ใน list นี้นะครับ <laughs> ว้าว ก็แปลว่า บี สิบ นี่ แบตเตอรี่ใหญ่กว่านิดหน่อย ใช้ไฟน้อยกว่าเพราะว่าล้อล้อมันเล็กกว่า ชาร์จ เร็วกว่า เกินสองเท่าเลย อ่าแล้วก็ถูกกว่าก็เอ่อ ซี สิบ นี่มันมีความหมายอะไร มันมีที่ ดีมากเลยนะครับแบบราคานี้นะ ยี่สิบเจ็ด banana box นะครับ <laughs> แล้วก็ภายในก็โอเคดีกว่านะครับ เอ่อ แล้วนอกจากนั้นนี่ท้ายหลังนี่ใส่ได้น้อยกว่านะเจ็ดกล่อง แล้วก็ บี สิบ นี่เป็น แปด กล่องนะครับ แล้วก็คันนี้มันไม่มี frunk แล้วก็ ถ้าผมจะเลือกนะ ผมก็จะเลือก บี สิบ นะครับ มันคุ้มค่ากว่า ว้าว ตอนนี้เรามี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วกำลังรับ แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ คิดว่ามันเป็นมันเป็น limit ที่กระแสนะครับเนี่ยจะเช็คดูนะ กระแสตอนนี้มันเป็น สองร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ตอนโวลต์มันสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ชาร์จเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ชาร์จได้ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบเก้า นาที โอเค มันก็ไม่ได้จะมันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วมาก แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่า charging curve มัน flat มากนะครับ แล้วที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ มันเป็น โอเค ผมเลือก Spark Charge เพราะว่า เอ่อ ผมถาม Ralph นะ มันจะเป็น สี่ร้อย แอมป์ limit นะครับ โอเค ผมเราไม่ต้องการ สี่ร้อย แอมป์กับคันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ของปตทนะครับ มันเป็น สองร้อย แอมป์ limit เราก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็นี่มันก็ดีกว่า แล้วก็เราลอง Spark Charge ของปตทที่มันเป็น ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ สามร้อย แอมป์อันนั้นมันไม่ work เลยนะ ผมไม่รู้ทำไมนะ มันมันไม่ work handshake นะนะ ก็ไม่ได้ลองหลายที่ แต่ว่าก็ลองที่หนึ่งแล้วก็ผมก็เออไม่ไม่ลองแล้วครับ ก็ที่นี่ก็โอเคนะครับ แต่ว่า เอ่อเกี่ยวกับ อย่างอื่นนี่มันก็ไม่ค่อยมีอย่างนะมีมันมี Lemon Green Mart นะครับที่นี่นะ แล้วก็ที่โน่นก็มีอาหารไม่รู้เป็นอาหารอะไรอาหารตามสั่งมั้งแต่ว่าผมยังไม่ค่อยหิวนะ กินข้าวเหนียวกับไก่นั่นนะแล้วก็อิ่มจัดหมดแล้วนะ <laughs> ก็คงจะรอให้มันชาร์จเสร็จมั้งอีกไม่นานมันก็จะเสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ทำธุระอะไรนิดหน่อยได้จ่ายบิลอะไรได้เช็คอีเมลอะไรอะไรนิดหน่อยนะครับ โอ้ฮานี่แบบเฮ้ยไม่รู้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าก่อนนั้นนะครับ <laughs> จาก แปดสิบห้า กิโลวัตต์ลดลงถึงแค่ สามสิบเก้า นะ โอ้โห ตอนนี้มันช้านะครับโอเค ก็ไม่เป็นไรตอนแรกเรากะว่าจะชาร์จถึงสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันเราอาจจะชาร์จถึงสัก เจ็ดสิบห้า นะ ผมยังไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้วนะ แต่ว่าเราก็น่าจะมีพอนะที่จะคำนวณได้ว่า net capacity ของคันนี้มันเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ฮะ ผมเข้าห้องน้ำกลับมาเรารับ แปดสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็กระแสมันก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ แปลว่าเมื่อกี้มัน rapid gate หรือว่าอะไรเนี่ยฮะมันมันไม่มีใครแชร์กับเรานะครับ เราอยู่คนเดียวตลอดนะครับ <laughs> โอเค ก็ดีมั้ง ได้เอาไปในลดลงลดลงโอเค หรือว่ามันยังไงอ่ะ มันจะลดลงแล้วก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะเออ โอเคเอ่อผมก็ชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อมันก็ชาก็ชาร์จแบบไม่ช้ามากนะครับ ใกล้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมก็โอเค ปล่อยให้มันชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็ชาร์จจาก เก้า ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อแล้วเราได้ หกสิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์ hour จากชาร์จนะ แล้วถ้าเราคำนวณว่าถ้ามันเป็น ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็น่าจะเป็นสัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ hour นะครับ แต่ว่ามันมีมันมี losses นะครับ เพราะว่า รถมันเปิดอยู่ มันจะใช้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย วัตต์นะครับ จออะไรนั่นนะแต่ว่าผมได้เปิดแอร์นะครับ แล้วก็มันก็มี cooling นะ มันต้อง cool แบตเตอรี่ มันอาจจะเป็นสัก หนึ่งถึงสอง กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนเรา fast charge มันก็จะร้อนขึ้นนะ อันนั้นก็เป็นพลังนะครับ ที่มันหายไป losses นะ แล้วผมก็เคย test ดูนะครับ อันนี้นะ เทียบกันในในคอร์สในเอ่อ Scan My Tesla ของ Tesla Model สาม นะครับ เอ็ม ซี Hammer หลายปีก่อนนี่นะ ว่าเออมันน่าจะเป็นสัก แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเราหักไป แปดเปอร์เซ็นต์เราจะเหลือสัก หกสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ hour นะครับ อันนี้มันเป็นที่มันเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตอนเรา discharge แบตเตอรี่นะครับเอ่อถ้ามัน C rate มันสูงอ่ะมันจะมันมันจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นแบตเตอรี่มันจะอุ่นขึ้นนะครับร้อนขึ้น แต่ว่าวันนี้เราขับเหมือนคนเฒ่า discharge rate ต่ำเราไม่ได้ใช้แบบ full throttle ไม่ไม่กี่ครั้งนะครับ ก็แปลว่ามันอาจจะมีประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์ hour losses ก็ผมก็ได้คำนวณแล้วว่า คันนี้มันน่าจะเป็น หกสิบห้า กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับ ไม่ใช่ หกสิบเอ็ด นะครับ ที่รถมัน report เนี่ยผมก็ไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือยังไงนะคือที่มันที่มัน report นี่นะมันเป็นตั้งแต่เราชาร์จหรือว่ามันได้ report แบบแบบที่ผ่านมา ร้อย กิโลเมตรอะไรนี่ผมไม่รู้แน่นอนนะครับ รถจีนบางคันเป็นอย่างนี้มันมันขี้จุนะครับ ก็แปลว่าที่เราใช้ไฟไหนที่มันมากกว่านั้นนะครับ มันเป็น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์มากกว่านั้นนะที่เราใช้วันนี้นะมันเป็น ร้อยยี่สิบเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ไม่ใช่เป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าระยะทางนี่เราก็รู้ เรารู้เพราะว่ามันเราดู Google มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมได้คำนวณดีที่สุดนะครับ โอเคตอนนี้ปะไปกรุงเทพเราใกล้จะถึงกรุงเทพนะครับ แล้วก็อันนี้มันแปลกๆนะนะคือถ้าเราดูนี่นะครับว่าเราใช้ไฟเยอะแค่ไหนนะครับ เอ่อเอาเอ่อ consum เอาระยะทางคูณ consumption นะครับ มันจะเป็นกิโลวัตต์ hour แล้วก็เอ่อหารดูว่าเราได้ใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ มันดูเหมือนกับว่าเรามี แปดสิบสาม เอ้ย หกสิบสาม กิโลวัตต์ hour นะครับ ผมสงสัยว่าที่มันเขียนนั่นเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่เป็น since last charge มันอาจจะเป็น rolling average ที่ผ่านมา ห้าสิบ หรือว่า ร้อย กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราจะทดลองอย่างนะครับ เราจะขับช้าลงนะ ให้มันใช้ไฟน้อยลงนะครับ ขับสัก เก้าสิบ ก็ได้นะ แล้วก็จะดูนะเอ่อเราจะขับไปจอดที่ปตทนะเอ่อ flagship นะ ก็จะดูว่าเอ่อมันจะมันเอ่อที่เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะตกเยอะไหม เรามาถึงปตท flagship นะครับ อันนี้เป็นเอ่อเบอร์ หกสิบสองไม่รู้โอเค แต่ว่าถ้าดูนี่ครับ since last charge เรานี้คูณอันนี้นะครับ แล้วก็หารเอ่อศูนย์เก้าสอง นะครับ เราเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์ hour ผมก็ไม่รู้ทำไมเราได้น้อยกว่านั้นตอนเรา test ก่อนนี้นะครับ เอ่อแต่ว่าแปลว่าอันอันอันนี้นะครับ มันก็เป็นมันมันเป็นที่เหมือนมันเขียนนั่นนะมันเป็น since last charge มันไม่เป็นมันไม่ใช่เป็น rolling average แบบเฉลี่ยผ่านมา ห้าสิบแล้วร้อยกิโลเมตรเหมือนรถจีนคันอื่นนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเราได้มากกว่าตอนนี้ก็ test เทียบกับเมื่อเช้า มันมันเกี่ยวกับว่าแบตเตอรี่มันอุ่นขึ้นนิดหน่อยไหม แต่ว่าก็ต่างกันตั้งหลายกิโลวัตต์เอานะ โอเคช่างมันตอนนี้เราจะชาร์จนะครับ ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับ ได้เออเจ็ดสิบกิโลวัตต์ฮะ เพราะว่า สายชาร์จมันมี limit สองร้อยแอมป์ นี่แบบให้เอ่อ อี วี Station Plus นะครับ แล้วก็ที่นี่นะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นชาร์จธรรมดานะครับ เอ่อเหมือนที่เขาใช้ทั่วไป แต่ว่ามันก็มี สองร้อยแอมป์ limit ที่สายชาร์จนะครับ เออนี่บอกเฮ้ย มันก็เป็นแค่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเรามี แปดร้อย โวลต์ car นะครับ มันก็จะได้เอ่อสองประมาณ สอง เท่านี้เราก็จะได้สัก ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ มันก็จะดีกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าช่างมันไม่เป็นไร เพราะว่าผมหิวนะไม่ได้กินข้าวตั้งกี่ชั่วโมงเนี่ยหกหรือว่าแปดชั่วโมงครับ <laughs> ไปเสาะอย่างกินก่อน แล้วผมก็ชอบ location นี้นะครับ เพราะมันมีชาร์จหลายอันนะครับ มันมีตั้งหกที่นะ มันก็คงจะมีอันหนึ่งที่ว่างนะ เอ่อปัญหาคือเรามานี่หลังจากเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ร้านอาหารปิดหมด นะครับ <laughs> ก็เหลือแต่เอ่อเซเว่น เอ่อเมื่อกี้นี่ผมเห็นในแอปนะว่ามันมันหยุดชาร์จนะครับ แล้วก็เช็คดูในแอปว่ามันมีคนมา book นะ the damn booking system แล้วก็เขาไม่มามั้ง แล้วมันก็เราก็เริ่มชาร์จอีกทีหนึ่งได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะ เราชาร์จจนถึง อาจจะชาร์จจนถึงเอ่ออีกสักยี่สิบนาทีมันก็อาจจะหยุดเพราะมีอีกคนหนึ่งใน book slot เนี่ยก็ นี่บอกเฮ้ยโอเคไปไรอ๋อเดี๋ยวเราจะ เตรียมของนะครับ เพราะว่าเรามีของอะไรอุปกรณ์เยอะนะนะ เราจะแพ็คทุกอย่างเตรียมไว้ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะได้แค่นั่งในรถขับไปเอารถไปคืนแล้วก็ไปไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็มีเวลานิดหน่อยนะครับ ระหว่างเราจะชาร์จเพราะผมก็ไม่อยากจะเอารถไปคืนแล้วก็เหลือแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ให้มันเป็นสัก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง อันนี้ห้องนะครับเออมีหลายคนถามว่าอันนี้เป็นห้องไหนโรงแรมที่ไหนนะครับ เป็น Metro Hotel นะครับเดี๋ยวผมจะเออเอาลิงก์ใส่ใน description ก็มีหลายคนถามนะก็โอเค ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ มีที่ล้างมือที่นี่นะ แล้วก็อันนี้มีสองเตียงแล้วก็มีเพราะมันเป็นสองห้องแปลง แบบมันมันเป็นคล้ายๆ family room เหมือนที่เรามีแล้วครับ <laughs> แต่ผมก็ต้องการแค่เตียงเดียว ไงก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมก็จะเอา Leapmotor ซี สิบ ไปคืนนะครับ แล้วก็จะไปที่ Tesla แล้วก็ไปยืม Tesla Model สาม Rear Wheel Drive Long Range นะครับ ผมตื่นเต้นว่ามันจะขับได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค คงจะเป็นที่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ